สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ ศูนย์หนึ่งสอง Thailand ได้รวบรวมข้อมูลที่เป็นประโยชน์สำหรับธุรกิจขนาดเล็กเพื่อที่จะสู้และฝ่าฟันในวิกฤตโควิดไปด้วยกันค่ะ ซึ่งโครงการที่เราจะนำเสนอนะคะ มีชื่อว่าโครงการกู้เงินดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ โดยโครงการนี้นะคะมีชื่อว่า BBLS หรือว่า Bounce Back Loan Scheme ค่ะ โดยโครงการนี้นะคะดูแลโดยรัฐบาล เพื่อที่จะช่วยเหลือให้ธุรกิจขนาดเล็กเนี่ยสามารถเข้าถึงเงินได้เร็วยิ่งขึ้นในช่วงโควิดค่ะ โดยโครงการนี้นะคะจะให้ความช่วยเหลือกับธุรกิจขนาดเล็ก และธุรกิจขนาดกลาง โดยโครงการนี้นะคะสามารถที่จะกู้เงินได้ สองพัน ปอนด์หรือว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าการซื้อขายสูงสุดไม่เกิน ห้าหมื่น ปอนด์นะคะ ธุรกิจที่ยื่นกู้เนี่ยจะต้องเป็นธุรกิจที่ถูกต้องตามกฎหมาย และตั้งอยู่ในสหราชอาณาจักร ธุรกิจจะต้องก่อตั้งขึ้นก่อนวันที่ หนึ่ง มีนา สองพันยี่สิบ ค่ะ และธุรกิจนี้นะคะได้รับผลกระทบจากโคโรนาไวรัสค่ะ ระยะเวลาในการกู้ดอกเบี้ยนะคะอยู่ที่ หก ปีค่ะ ภายในปีแรกนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องชำระเงินใดๆ หรือว่าเสียค่าธรรมเนียมหรือว่าดอกเบี้ยใดๆเลยค่ะ แต่ในปีที่สองนะคะ ดอกเบี้ยอยู่ที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งถือว่าน้อยมากๆเลยนะคะ วิธีการยื่นกู้นะคะ สามารถที่จะยื่นผ่านออนไลน์ได้จากเว็บไซต์ของผู้กู้ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ มี สิบเอ็ด ผู้ให้กู้ที่เข้าร่วมในโครงการ รวมถึงธนาคารรายย่อยหลายแห่งค่ะ ผู้ให้กู้นะคะ ขอให้คุณกรอกแบบฟอร์มใบสมัครออนไลน์แบบสั้นๆ เพื่อเช็คดูว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะกู้ได้หรือเปล่า สำหรับใครนะคะที่สนใจที่จะกู้เงินตรงนี้เนี่ย แล้วไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง หรือว่าเริ่มยังไง หรือว่าติดขัดปัญหา สามารถที่จะปรึกษา ศูนย์หนึ่งสอง Thailand ได้เลยนะคะ เรามีบริการที่จะช่วยคุณเนี่ยสามารถที่จะกู้เงินได้ โดยคุณสามารถที่จะเข้ามาพูดคุยผ่าน Facebook ศูนย์หนึ่งสอง Thailand แอดไลน์มาที่ ศูนย์หนึ่งสอง ที เอช ที เอช หรือว่าโทรมาก็ได้ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ